ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าต้นไม้ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะ เพื่อนเห็นไหม ไม่มีใบไม้แล้วค่ะ ร่วงหมดแล้วค่ะ ร่วงลงพื้นเต็มเลย เต็มพื้นเลยค่ะ ร่วงหมดแล้ว ไม่มีใบแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศดีแต่หนาวเพื่อนๆหนาวค่ะหนาว ต้นนี้ก็แห้ง แห้งค่ะ แต่ว่าร่วงเยอะค่ะ แต่ต้นใหญ่นี่ร่วงหมดแล้วร่วงหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ แห้งแล้วก็ร่วง ใกล้จะหน้าหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ ร่วงเต็มเลย เต็มพื้นเลย ชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศ ทุ่งนาของชาวนาค่ะ ต้นรับส์นะคะ ต้นรับส์กำลังเหลืองค่ะ กำลังเหลือง งามค่ะ งาม แต่ว่าต้นนี้เขาจะเอาไม่เอามาทำเป็นน้ำมันนะคะ ต้นนี้เขาพอก่อนหิมะจะลงเขาก็จะไถแล้วก็กลบดินเขาเอาทำเป็นปุ๋ยค่ะ ทำเป็นปุ๋ยนะคะ เหลืองงาม ทุ่งต้นรับส์นะคะ ต้นไม้ก็ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่มีแล้วค่ะ แต่วันนี้แดดอากาศดีค่ะเพื่อนๆ อากาศดี มีแดดนะคะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะเข้ามาชมคลิปป้าตรีค่ะ สวัสดีค่ะ